สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Toyota Vios ปี สองพันสิบห้า นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ โปรแกรมรีโมทนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ อี โม นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ
ลงมาอีก
แก้อาการสึกให้ลูกค้าด้วยนะครับ
คุณอย่าเอาไปเฝ้าเลยพัดน่ะ เด็กไม่อยู่ คุณไม่ได้ต้องคนมีความรู้แม่ เด็กไม่อยู่บอกว่ามึงจะกินอะไรเดี๋ยวกูทำข้าวให้บอกให้กูไม่อยู่จำทำให้กูกูทำข้าวให้เป็น เรียนไปวันนั้นไปเรียนเจ็บ เฮียมึงก็ใกล้เนี้ยต้องนั่งเรียนไอ้ไก่ พูดที่ไม่แน่ไอ้เหี้ยปากเอาบอกงั้นไก่จุกอะไรเจ็บไป
ครับ หลังจากทำดอกกุญแจขึ้นมาใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนกุญแจระบบ อี โม นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ากุญแจที่มีชิปนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ดอกกุญแจดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนตัว อี โม นะครับ เมื่อเราบิดกุญแจออนหน้าปัดนะครับ สังเกตนะครับ ตรงกลางเรือนไมล์จะมีรูปรถกับรูปแม่กุญแจกระพริบติดขึ้นมานะครับ แสดงว่ารถสตาร์ทไม่ได้นะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ ต้องลงทะเบียนด้วยเครื่องโปรแกรมก่อนนะครับ เดี๋ยวลงทะเบียนเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกขั้นตอนเป็นระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บิด on หน้าปัดนะครับ จะไม่มีไฟรูปแม่กุญแจกระพริบตรงกลางเรือนไมล์นะครับ สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ รีโมทก็เป็นระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ เปิดครับ ล็อกครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดทำกุญแจรถหายนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้าน ฟรีค่าเดินทางนะครับ